ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เงินกู้ฉุกเฉินผ่าน LINE ไม่เป็นลูกค้าก็สามารถกู้ได้ ผ่อนเดือนละ 10 บาทเท่านั้น ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ข่าวดีสำหรับเกษตรกร หรือบุคคลในครอบครัวเกษตรกร เมื่อทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด วงเงินกู้สูงสุด 10,000 บาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.10% สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉินธกส.มีดังนี้ 1. เพิ่มเพื่อนกับ LINE Baacfamily โดยค้นหาเพื่อนด้วย ID LINE Baacfamily เท่านั้น 2. ลงทะเบียนผ่าน LINE เท่านั้นเลือกเมนู CV19 ลงทะเบียนรับขอความช่วยเหลือผ่านทางธกส. 3. หลังจากนั้นรอนัดหมายจากทางธนาคารจะส่ง SMS กรณียังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ของทางธกส.หรือยังไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.ให้เตรียมเอกสารและหลักฐานรอไปทำสัญญาดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชน ตัวจริงและหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ 4. จัดทำสัญญากู้เงินและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามวันเวลาและสถานที่นัดหมาย 5. ทางธนาคารธกส.จะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผ่านทางข้อความ SMS 6. ผู้กู้สามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยธกส. โมบายบัตรเดบิตหรือบัตร ATM ได้หลังจากธกส.โอนเงินให้ ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ 10,000 บาท ทางธกส.สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องเป็นลูกค้าของธกส.อยู่แล้ว และเป็นเกษตรกร หรือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวเกษตรกรก็สามารถกู้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของธกส.อายุตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน 70 ปี ใครที่สนใจสามารถผ่านได้ ใครที่สนใจสมัครผ่านได้ทาง LINE เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ LINE ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถแอด LINE ไปแล้วก็สมัครผ่านทาง LINE ได้เลย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ